อ่าค่ะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป
โอ้ อยู่มือ
ไปไหนคะ
น้อยๆเมื่อกี้
ไป อะไรอะ
กินเยอะอยู่
ไปเวทีกับแม่
เอา อร่อย
กินเยอะอยู่
ไปกับแม่นะคะ
ใช่ไหม
กว่าที่แม่จะมา กว่าแม่จะมา กว่าแม่จะกลับมาแม่แม่ยังมานานมากเลยนะคะ
ค่ะ
แม่แบบว่ามานานมากมานานมาก
ไปมาเมื่อวานมานาน ลงไปเป็นเพื่อนแม่ค่ะบอก
มานานมากเลยนะมานานมากเลยนะ
จะขึ้นเวทีไหมคะ FC ถาม
ฮะ
จะขึ้นเวทีไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่แม่ค่ะ
ไม่คืนค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยก่อน
หนูยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลยบอก
อืมพ่อแอนดู
เพราะว่าหนูยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลย
เพราะว่า
อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ
ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงนะคะ
เออ
อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ บอกไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่หรือไม่เอ็นน่ะ
เอาอีกไหม
ผู้บอกบท
เอาอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนโชว์กระเป๋าซิ อันนี้ไหนโชว์กระเป๋าซินี่จะกระเป๋าจะไปเดินทางเหรอคะ
เดี๋ยว
ใช่แล้วก็มีกระเป๋าอีกอันหนึงนะคะ
เดินสายอะ
กระเป๋าอีกอันหนึงก็คือกระเป๋าอีกอันหนึงนะคะนาริตะอันนาริตะนาริตะเอาไว้ใส่ของของนาริตะเดี๋ยวนาริตะเอามาให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
น้ำรถมา
เดี๋ยว
มา
ไปเอาไปยังข้าวป้า
อ่ะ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 เปล่า
มา
มามามาไปตักข้าว
เปล่าเปล่า
มา
กิน
เออไปตักข้าวกินมามา
รถรถมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน
โอ้ไปเดินสายจากมือค่ะคือกระเป๋าลายใบนะคะ ไปเดินสายกี่วันคะ
ไม่ป้า อันนี้กระเป๋านมอันนี้กระเป๋าของเล่นค่ะ
ค่ะ เอามาให้ครบทุกใบนะคะ เวลาเอาไปนะคะ
ว่าไปเพราะว่า อันนี้มันไม่เต็มสิมันต้องวางไว้ไม่หิ่งนะคะแต่มันวาง
มาแล้ว
ค่ะต่อกระเป๋าหลาย
ถือไป
กระดาษเปียกอยู่ตรงนั้น
อุ้ยป้ากระดับเอว
ถือไปลูก
ค่ะ
ถือไป
โอเคเดี๋ยวหนูเอาไว้นี้ด้วยนะ
ถือไปลูก
ค่ะ
ป้า
ขา
น้องไม่ทำอะไรนะ
เกี่ยวได้อะไรมาคะ
ไม่ใช่อะไร
ได้กินข้าว
โอ้ได้กินข้าวโอ้เขาไปเอาข้าว
อันนั้นมันโอ้ ใส่น้ำไปยัง
เอาน้ำปลาอยู่ไหนล่ะ
น้ำปลาอยู่ในครัว
เอาไปแล้ว
โอ้
อ๋อไม่อยากคือไปมาหาโอเค
เอาเอาดิ
ไปเอา
โอเคค่ะ
เนี่ยไอ้มาแล้ว
ใส่แมสก่อน
เดี๋ยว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 
ร้อนอยู่ลูกเดี๋ยวเป่ากันนะเอาเป่า
อืม
ป้าใส่แมสให้หน่อย
เป่า
ไม่ไปแอนจะให้ป้าถือกล้องอยู่ค่ะ
แม่ใส่แมสให้หน่อย
หมอเอาแม่ไปด้วย
เพราะว่าเดี๋ยว
เลย
เป่าเป่าเป่าลูก
ถ้ามี
เสียกินข้าวอะไรกับอะไรครับ
อ๋อ เพราะว่าเพราะว่า
เออ
บอกว่า
เดี๋ยวใส่น้ำปลากันลูก โอ้คำใหญ่ไม่รู้คำใหญ่
ก่อนแม่จะออกไปข้างนอกแม่ต้องเพราะว่าบิงเบย์เขา
เอา หน่อยหน่อยหน่อย
ใส่อันนี้ไปทุกวันเลย
เอาเดี๋ยวล้างมือกันแล้วเอาลูกเอา
ปลาอร่อยปลาอร่อยอ่ะ
เฮ้ย อนามัยไม่ใช่ใส่อะไรนะอีนามัย
เอาลูก ปลาอร่อย
อี
อนามัยลูก ถูกแล
เดี๋ยวนะเดี๋ยว้ร้อนลูกเดี๋ยว
ว อนามัยถูกแล้ว
เอาไป
อนามัยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ อนามัย
เออเออ
เราต้องดูแลสุขภาพตัวเ
อนามัย
ไหน
อง
โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ออกจากอ่าอ่า
ไหน
อุ่น
บ้านก็ต้อง